เอานะครับมื้อนี้นะครับก็
อืม
นอกจากสวนเฮานะครับ จะปลูกผักแล้วนะครับสวนเฮาก็มีการปลูกดาวเรืองน้ำนะครับมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหยังเนาะ
มาเก็บดอกดาวเรืองค่ะ
โอ้เอาเอาไปเฮ็ดหยังนี่
นี่ เอาเตรียมไว้ เดี๋ยวจะได้ร้อยพวงมาลัยนะคะ เดี๋ยวใกล้วันพระแล้ว วันพุธเนาะ
โอ
ป้ระมาณวันพุธถ้าจำวันไม่ผิด อืม
โอ้โหดอกสวยแล้วดอกบานแบบใหญ่หนึ่งเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้สวยแฮง
เต็มมือเลย ต้องเก็บเตรียมไว้ก่อน
อันนี้ก็คือทำพวงมาลัยนะครับแม่นบ่
แม่นค่ะเฮ็ดพวงมาลัยส่งลูกค้า
เอาไปส่งลูกค้า เป็นมีออเดอร์บ่หรือจังใด
มีค่ะมี
โอ้คือดีแท้เนาะ
มีออเดอร์ประจำแล้วตอนนี้
โอเคเลยบัดนี้เนาะผักก็มีนะครับ
อืม นี่
แล้วก็ดอกดาวเรืองก็มีตอนนี้โอ้สุดยอดแฮงนะครับปลูกยากบ่ครับนี่ดาวเรืองนี่
สวยๆเลย ปลูกไม่ยากค่ะ ดูแลก็ไม่ยาก แล้วก็ไม่มีพวกแมลงมารบกวนเลย
โอ้ปาดปาดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ
อืม
เบิ่งดอกเพิ่นดอกแห้งโอ้ยสวยแห้งนี่ฝั่งนี้เพิ่นกำลังตัดอยู่นี่เดี๋ยวผมให้เบิ่งแล้วได้คือมาตัดคำแทนบัดนี้
อืม โอ้ยเลิกงาน้มาค่ะ
โอ
กว่าจะได้มาฮอดบ้านค่ะ
โอ้ก็มีงานประจำเนาะ
ก็เลยได้มามีงานประจำ
โอ้ มีงานประจำแล้วก็ทำสวนนำ
เอ่อ ถ้าแม่นค่ะ ถ้าจะ ถ้าตัดทีเดียวใกล้ฮอดมื้อหรือฮอดมื้อเลย เราก็บ่ทันค่ะ เลยต้องมาเตรียมไว้ก่อน
โอ้เบิ่งในดอกเพิ่นนะครับสวยแห้งนะครับดอกใหญ่ๆ
อืมโอ้ย อากิ่งอันนี้หัก <laughs> หนักดอก
มือเอาหนักดอกนะ
หนักดอก
ป๊าดนี่เนี่ยเบิ่งดอกใหญ่หนึงนะครับ
เออ หักแล้ว
โอ้สวยงามครับผมเบิ่งเดี๋ยวผมให้เบิ่งในตะกร้าเด้อครับเด้อเพิ่นเพิ่นตัดไว้นี่อุ้ยมีแต่ดอกใหญ่พูดอ่ะ
อืม
โอ้อันนี้นะครับก็คือดอกที่เขาเก็บเสร็จเรียบร้อยนะครับ เบิ่งเนี่ยโอ้ดอกใหญ่แห้งครับ นี่โอ้สวยงามครับผม